เห็ดกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้เขาเรียกเห็ดซางนะคะ ไผ่ซาง แล้วเราก็จะเอาหน่อไปด้วยนะคะ ดอกน้อยๆ นะ มุตะมิเหลือเมื่อวานนะคะ แต่กอนี้ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวอันจะพาเอาหน่อนะคะ วันนี้มีอยู่นะคะ เห็ดแต่ไม่เยอะเนาะ ตอนแรกอันเข้าใจว่ามันจะเยอะนะ <laughs> เพิ่งเก็บไปเมื่อวาน วันนี้มาเก็บเขาอีกแล้ว เห็ดไผ่ซางค่ะเพื่อนๆ มันจะออกกอไผ่ซางที่แบบผุแล้วนะคะ แก่แล้วอะไรเงี้ย นี่ค่ะคือเห็ดไผ่ซาง ดอกตะมุตะมิค่ะ มันยังไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ อันเราเก็บไปเมื่อวานเยอะพอสมควรเนาะ พอได้แกงค่ะ แกงอร่อยนะคะเพื่อนๆ แกงใส่หน่อไม้ก็ได้ หรือว่าจะเอาแกงใส่ใบชะพลูก็ได้นะคะ เห็ดไผ่ซาง ได้ติ๊ดนึง ได้นิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดซางป่านะคะ แล้วก็ได้หน่อไม้ซางหนึ่งหางนะคะ เดี๋ยวเราว่าจะเอาไปแกงนะคะ เดี๋ยวอยู่แนวกินไทบ้านนะเจ้า หากินตามป่านะคะ โอเคค่ะ เจอกันที่บ้านค่ะ บ๊ายบาย